สมคิด ซัดประยุทธ์ ไม่อายตัวเองบ้างหรือ เคยด่านักการเมืองว่าเลว แต่ตนเองทำหนักยิ่งกว่า วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมคิดเชื้อคง สส อุบลราชธานี พรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน เปิดเผยว่าการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หนึ่งห้าเก้า และยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง ที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยกับคณะเป็นผู้เสนอ จนนำมาสู่การพิจารณาของสภา แม้สุดท้ายจะไม่สามารถแก้ไขได้เพราะสภาไม่ครบองค์ประชุม สภาล่มในที่สุด ทั้งนี้เป้าประสงค์ของพรรคเพื่อไทยเพื่อต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุด ทั้งนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ฝ่ายไม่เห็นด้วยก็อ้างว่า เพราะการยกเลิกอำนาจสมาชิกวุฒิสภาก็อ้างว่าวาระของสมาชิกอีกหนึ่งปีจะไปแก้ทำไม เรื่องระยะเวลาไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แต่ประเด็นคือต้องยกเลิกให้สมาชิกวุฒิสภามีสิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรี เพราะนายกควรมาจากสสที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีมาจากแคนดิเดตที่พรรคคัดสรรมาถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อย่างน้อยประชาชนก็ได้รับรู้รับทราบโดยสาธารณะ อย่างไรก็ตามนายสมคิดกล่าวด้วยว่า แม้ครั้งนี้จะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ แต่ขอยืนยันว่าหนึ่งในนโยบายหาเสียงเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทย จะเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก เพื่อให้มีการตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ หรือสสรที่มาจากประชาชนมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ยึดโยงกับประชาชน ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศและเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ส่วนการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้ง ล่วงหน้าถี่ยิบนั้นน่าประหลาดใจ เพราะก่อนมีอำนาจพลเอกประยุทธ์ออกมาต่อว่าโจมตีนักการเมืองว่าเลวที่สุด คนทำการเมืองที่อยู่กับประชาชนกลายเป็นคนไม่ดีในสายตาพลเอกประยุทธ์ในขณะนั้น แต่มาวันนี้พลเอกประยุทธ์ทำซะเอง ปัจจุบันพลเอกประยุทธ์ทำยิ่งกว่านักการเมือง อยากให้พลเอกประยุทธ์กลับตัวกลับใจหัดให้เกียรติคนอื่นเคารพความคิดเห็นคนอื่นบ้าง เพราะทุกวันนี้พลเอกประยุทธ์ทำหนักยิ่งกว่า นักการเมืองลงพื้นที่พร้อมตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะอ้างว่าไปทำงานแต่แฝงหาเสียง แบบนี้แล้วที่พลเอกประยุทธ์เคยด่านักการเมืองไม่อายตัวเองบ้างหรือ นายสมคิดกล่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand